Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a Sanfona Mix.
ครับพี่
เฮ้ยเซฟ
ครับผม
สรุปไปไอ้ปั๊มนี่ยังไงวะเนี่ยกูปวดหัวเนี่ย มันยังไม่เอาออกอีกเหรอ
เอ่อ ผมผมเร่งโบแล้วครับวันนี้ รอดูหกโมงเย็นว่า test เดี๋ยวลงลงหกโมงเย็นเนี่ยพี่
นี่
test หกโมงเย็นเลย
เออโอเคโอเคหกโมงเย็นนะเอาปั๊มออกหมดเลยนะ สรุปเอาปั๊มออกหรืออะไร
ไอโบไอไอโบบอกว่ากระจอกไปพี่ผมมันทำเสร็จแล้วมันว่างั้นอะ
อะไรนะ
แล้วเดี๋ยวก็บักเชื่อผมป่ะพี่
มันทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ได้ครับพี่มันทำเสร็จแล้วแต่ตอนแต่ตอนแต่ตอนที่แบบว่าแต่ตอนที่ผมเร่งมันตอนเช้ามันแบบว่าโอ้กูไม่อยากทำงานกูอื่นกูเยอะเนี่ยพี่ผมฟ้องเลยอันนี้ผมฟ้องเลย
อ่างั้นเอางี้เอางี้คือปากมันดีใช่ไหมมันบอกว่าเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับถ้าผมไม่เร่งก็ไม่เสร็จแต่วันเนี้ย
กู อ่ะกูขอดูเลย
มันต้องลงลงหกโมงเย็นพี่แมปมันดีไม่ได้
เซิร์ฟเทส
เอาแล้วไง แป๊บนึงนะ
อ่ะกูขอดูเลยแค่นั้นนะ สวัสดีครับน้องก๊อฟสวัสดีครับ ปากดีใช่ไหมไอโบขอดูหน่อย
นี่มาแล้ว
ครับพี่เอามาเลยครับพี่
เอายังไงสรุปยังไงเอา
อ่าหนูส่งไอพีให้นะค่ะนะปิดจอด้วยนะคะ
อ่าโอเค มาดูแป๊บนึงเดี๋ยวปิดจอก่อน
นะครับนะไปรอที่นู่น
ไอสัตว์โบขอดูหน่อยแล้วกันว่ามีดีแค่ปากหรือเปล่า <laughs> อยากเล่นครับเอ้า เราไปไหนหรอณตอนนี้
Connected. Channel switched.
ฮัลโหล
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ไอพีไอพีอ่ะไอพีอยู่ไหน
โอ้ยนะครับพอดีเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้นะครับนะแป๊บนึง
อ่า
ทำเป็นปากดีเฮียตอนกูเร่งตอนบ่ายงานกูเยอะงานอื่นก็ต้องทำถ้าทำดีงานอื่นก็ drop นะเว้ยเฮีย
เอาก็จริงอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้มันจำเป็นเพื่อนอันนี้มันจำเป็นกว่าไง
ยังไม่มีฟิลทำงานอีกแล้วจบแล้วอันเนี้ย งานอื่นจำเป็นกว่า
ต้องปิด launcher ไหมเอ๊ะต้องปิด launcher หรือเปล่า
กูปิดแล้ว
พี่ได้ไม่เป็นไร
ไอสัตว์ทำทรงนะมึงอ่ะทำทรงนะไอ้เหี้ย
มันทำทรงเลยพี่ตอนผมให้มันทำมันไม่ทำด้วยมันอิดออดเนี่ย
ไอ้ฟ้าเมื่อเมื่อเมื่อกี้ก็อันนี้หน่อยอะเนาะเราอะไอ้เหี้ยแต่พอทำได้ปุ๊บกูยืดอกเลยเอาไปดีกว่า
ไอ้ฟ้างทำตั้งนานแล้วเรื่องสคริปต์อะเหลือบวกจากมึงเนี่ยมึงรู้หรือเปล่า
เออ มันใช่อันเดียวกับที
โทษทีโทษที่นะใส่บรรทัดหนึ่งไอ้เหี้ย
ที่เคยดูปะฟาง
หืม
มันใช่อันเดียวกับที่เราเคยไปดูปะ
ใช่นั่นแหละ
เราเจอบ้านวอตแล้ว เรา timing เหรอครับโอ้ช่วงนี้
ไอ้ฟ้างเซ็ตจ็อบหน่อยฟ้าง
ช่วงนี้ลำบากครับเวลาไม่เป็นเลยเวลาไม่เป็นใจเลยครับ วุ่นวายจริงๆแล้วต้องมาล้างรับมือกับพวกขี้โม้อย่างเฮียโบอะไรอย่างนี้อีก เหนื่อย
พอทีครับพอดีแบบเสร็จแล้วอะ
ควายตอนแรกไม่อยากจะทำ
มีเรื่องที่บ้านอุ้ย ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับน้องกอล์ฟสู้ๆเด้อเราอะ
แต่ว่ามันนะ
คนเราต้องเข้มแข็ง ปัญหาที่เกิดมันก็แค่ต้องแก้ไข
ไอ้ฟ้างมาบ้านเดียวกูมา
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโบแดงก็คือจะเอาเขาแก้ผ้าอย่างเดียว
อ่าถูกครับพี่
นะ stream อยู่ซะด้วย
ตัวรู้หมดทั้งเมืองอะ
เอานี่
เอา เอาฉันไปด้วย
ขับรถมาเองไม่เป็นไง
ให้กูโหลดมา
ไม่มีรถอ่ะ ล่าสุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
แล้วทำไมกูต้องไอ้นี่อยู่วะเนี่ยโอ้ย
ตั้งไปเลยคณะเดี๋ยวรีใหม่ ฟังบอก
สร้างมาเลยค่ะนะเดี๋ยวรีใหม่มึงก็ยังเสือกเปลี่ยนมาตัวผู้หญิงทันเนาะ
ไหนอะ
พี่โบพ่อมึงตายอ่ะไอ้เหี้ย
เอา
อ้าวเฮ้ยกูกูแจ้งใบนะไอสัตว์กูแจ้งใบนะไอเฮียลอย
จะด่าการ
มันต่อยผมครับพี่
เอาต่อยแล้วต้องด่าพ่อไอ้สัตว์
ต่อยสัตว์เจ็ดแม่สามร้อยไง
อะไร มึงไม่ได้เอาออก มึงเอารถมาชนดิ
ไม่ได้เอาออกครับนะแต่แก้แล้วไง
แก้อะไรแก้ยังไงอ่ะแก้ยังไงเนี่ยมันเดินทะลุได้
เอามันอยู่ข้างในคนมาเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ก็คืออ๋อกูรู้แล้วคือมึงเอาไอ้เหี้ยโง่ๆนี่มากั้นไว้
ไม่มันกั้นอยู่แล้วนะ
ไม่ไอไอ ไอโง่ๆมันกั้นอยู่แล้วพี่แต่ว่าข้างในมันไม่ระเบิดครับพี่
มึงเอารถมาชนมึงเอารถมาชน
ได้พี่
กูก็นึกว่าแบบจะมีอะไรแบบเฟี้ยวๆโผล่ขึ้นมาโห
มันไม่มีอะไรเฟี้ยวๆหรอกนะแต่แค่แก้ให้มันไม่ระเบิดแค่นั้นเอง
ไอ้ที่นี่รั่วมาก
น่าหวังอะไรอ่ะนี่น่าหวังอะไร
คือกูนึกว่าแบบจะโชว์ของว่าแบบมีอะไรดีๆ ไม่มี
ผมแค่บอกว่ามันเสร็จแล้วผมไม่ได้บอกจะโชว์ของเลยนะนะ
เอ้า ชนดิชนดิอ่ะชนดิเอาเอาเนี่ยมึงเอาห้าร้อยโลชนมึงเอารถที่อะไรก็ได้ชนนะ
ภาพวิญญาณอวกาศไหมครับชวนให้นาดูสักรอบไหม
หัวรถถังยิงเลยอ่ะ
อ่ะเอออ่ะอ่ะอ่ะ เอารถถังยิงเอารถชนด้วยอ่ะ เอาให้ชัวร์ เดี๋ยวพอมันระเบิดแคสอีกชิบหายวายวอดอีก
มึงเอาปืนยิงว้าไปยิงข้างในให้นะดูไหมฟัง
นี่ไงระเบิด
ระเบิดจากปืนปืนหรือเปล่านะครับ
ระเบิดจากปืนนะ
เอาแล้วกูพังเองอ่ะ
section เกินก็ไม่ระเบิดแล้วใช่ไหมครับอันนี้ไม่รู้ว่ะ section เกินแล้วระเบิดอยู่ปะวะ
อ้าว
โหล
ไม่นะ
เฮ้ยมึงชัวร์หรือเปล่า
รู้นะ
ชัวร์หรือเปล่า
section เกินไม่ระเบิดนะ
สัตว์ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์ชัวร์ตะโบ confirm
ไอ้เหี้ยโบดี
ไอ้โบ
ยังไม่ตอบเหี้ยอะไรเลยมึงบ้าไปได้บ้าง
แต่มึงเอารถ basic ชนดิ
ไอ้มันไม่มีรถคำว่า basic นะนะ
เอารถปกติอะชนอะชน
ปกติก็ไม่มีนะนะพอพอละเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะด่ากู เดี๋ยวนะด่า
กูตีนเหรอ
ไอบี
ครับพี่
ไอ เค พี ไอ ตัดสองนะ
โอ้โห
ฮะ ตัดสองอ่ะพี่
ไอเฮียโบอ่ะ
โอ้โหถ้าถ้าสองเดือนนี้ต้องต้องหักเงินเดือนนะพี่
อ่า
เหี้ย
น่าจะไม่รอดเลยโบ
User in your channel was kicked from the server.
เหี้ยน้ามันบ้ามากครับนะดูดิ
อุ้ยมันเตะบีบีเลยอ่ะ
User joined your channel.
บั๊กไหมเนี่ยไม่ระเบิดแต่บั๊กเลยผม
ไม่บั๊กนะชัวร์
จำไว้นะไม่บั๊กแล้วถ้าเกิดว่าสมมติแก๊งแบบแคสหรือว่าอะไรก็เอามาเอาไก่โบแล้วกัน
ไอ้ฟ้า
แต่ถ้าเกิดว่าสูญเสียของอะไรใช่ป่ะก็เดี๋ยวตัดจาก เค พี ไอ โบไปแล้วก็เอาไปเติมตรงนั้นอะชดเชยให้เขา
เอาเป็นว่าไม่ลงแล้วเอาเหมือนเดิมมามึงเล่นกันเลยเอา
ไอ้นายเฮีย สรุปอันนี้เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
หลังรีลงชัวร์
ลงชัวร์ครับหลัก
ไอโบ
ฮะ
เสร็จเสร็จแล้วใช่ปะ
เออมา
เอ้ยมาดิ เดี๋ยวครับพี่ชาย ผมขอไปไปไปฝึกซ้อมก่อนพี่
โอเค
ไม่น่าจะระเบิดได้แล้วพี่มันเป็นพ็อปแบบพ็อปอันนี้ไปเลย หัวปืนจริงยังไม่ระเบิดเลยพี่
เอา
อ้าวทำไมยิงออกได้ล่ะไอ้เหี้ย
เอายิงเข้าไม่ได้ เดี๋ยวยิงออกได้
เอาคนมันเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
มึงเคลียร์ยังอ่ะสรุปเคลียร์ยังอ่ะ
โอเคนะ ยิง ยิงไม่โล่ล่วง
ถ้าเกิดใครถ้าเกิดคนเขาไปติดบั๊กในนั้นคือคือนี่นะ
ไอ้โบ
ครับนะ
มึงทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรนะ
ยิงไม่เข้าแต่ยิงออกมาได้
คนมันก็เข้าไปไม่ได้ เอาจริงๆแล้ว
แล้วทำไมคนมันเข้าไปไอ้พวกนั้นเข้าไปได้อะ
ผมวาวเข้ามาพี่แต่ว่า ถ้าเกิดมันมันจะมีแบบตกแมปเข้ามาป่ะโบ
ไม่มี มึงเคยเห็นคนตกแมปเข้าไปปะ
แต่ถ้าเกิดเราเอาไอ้ที่กั้นอันนี้ออกล่ะ
แล้วมึงเอาออกทำเตี่ยอะไรเล่า
ไม่ที่ไอ้เสาเสาเสาที่ตั้งอยู่
เฮ้ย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 อันนี้แก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะ บอก บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วไอ้เหี้ยนี่เกินแล้วเกินแล้ว
เหี้ยกูต้องวิ่งกลับมาจากหลังบ้านมันมีคนที่เข้าทะลุอยู่ไปอยู่ในปั๊มได้อะ ยืนยิงบนรถแล้วตกเข้าไปแล้วตัวมันอยู่ในนั้น
เสลอเสลอเสลอ
พี่โบแก้
เอาเอากำแพงใสเอากำแพงใสกั้นโบ
ไปแก้ซะ
ขอห้า
กันอยู่แล้ว
Disconnected.